เรามาดูความแตกต่างระหว่างทันใจเงินกู้และเงินติดล้อเมื่อ
ผมอยากจะมากู้เงินสัก15,000นะครับไปจ่ายค่าหมอตอนนี้ลูกอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ขอดูเล่มหน่อยนะครับ
ทันใจเงินกู้พร้อมให้บริการครับผม รถหมูคว่ำเลยเว้ยวันนี้จะกู้15,000ใช่ไหมครับได้เลยครับเนี่ยผ่อน6 เดือนสบายๆนะครับ
เดี๋ยวนะครับพี่เราไม่ดูก่อนเหรอครับว่าพี่เขาจ่ายไหวเท่าไหร่
ผ่อนง่ายๆถ้าผ่อนไม่ไหวเราก็จะได้ยึดรถแล้วจะได้ค่ายึดรถไงครับ เซ็นตรงนี้เลยครับพี่ครับผม
พี่ครับจริงๆการผ่อนมีหลายแบบนะครับมี6เดือน12เดือน18เดือนก็มีนะครับและถ้าทำกับผมนะครับรับเงินภายใน10นาทีครับนี่ครับเอกสารลองดูก่อนได้นะครับ
พี่ของผมอะผ่อนเร็วจบเร็วยึดเร็วสบายครับพี่
ยึดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ เขายึดรถพี่แน่ครับถ้าพี่ผ่อนไม่ไหวยังไงเลือกที่พี่ไหวดีกว่านะครับ
ผมขอเลือกเงินติดล้อผ่อน18 เดือนดีกว่าครับ
สักครู่นะครับรายละเอียดนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับพี่โอเคแล้วพี่เซ็นได้เลยนะครับนี้เงินนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
มีรถอีกสักคันปะ
มีแต่จักรยานลูกพี่
เก็บไว้ให้ลูกตอนหายป่วยแล้วกันนะเสียดาย